ส่วนอาการของคุณแน็กชาลีไตรรัตน์มีใครเขาไปถามบ้างไหมว่าอาการน้องชายเขาเป็นยังไง
เอ้ย โดนกัด
เป็นไร
เพราะมีคลิปปรากฏออกมาไงเขาปล่อยออกมาฮะคลิปตอนที่งูหลามทองที่เลี้ยงไว้คุณผู้ชมงับเฉียดเป้าของคุณแน็กชาลีไปนิดเดียวเท่านั้นฮะ
ฮะ
เฉียดนิดเดียวเองโอ้ย โอ้ยเกือบโดนโอ้ย ไอ้งูบ้าโอ้ย โอ้ยมันนึกว่าเป็นไก่ โอ้ยไม่ใช่ไก่นะ โอ้มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเนี่ยเลยนึกว่าเป็นไก่เนี่ยดูเลย โอ้โห เต็มเม็ดเลย เฮ้ย <laughs> ไก่อยู่โน่น
สรุปโดนหรือเปล่า
เข้าคุณขา
แต่เขาโดนแล้วบอกว่าไม่โดนหรือเปล่ากลัวเสียฟอร์ม
เขาเข้าโคนขา
<laughs> ตามนั้นครับคุณผู้ชมเนี่ยงูหลามทองที่เลี้ยงไว้ตัวเบ้อเริ่มเลยเข้าใจผิดไง
โอ้ย
คิดว่าเป็นไก่
คิดว่าตรงไหนเป็นไก่
<laughs> ไม่คุณแน็กชาลีอ่ะเขาจะมีความภูมิใจ
ต้นขา
present ว่า ของเขาอ่ะอลังการเขาจะอวดตลอดเลย
น้องชายเขา นี่ในคลิปเขายังบอกเลยว่าถ้ากัดโดนเนี่ยงูคงจะฟันหักแล้วก็ต้องเจ็บปวดอย่างทุกข์ทรมานถ้ากัดไปโดน
นะ นี่ยังไม่รู้ตัวอีกใช่ไหมเนี่ย
เห็นไหม
<laughs> แฟนคลับเป็นห่วงฮะเพราะว่าพองูคลายไปปุ๊บเนี่ยเห็นสีแดงๆมันไหลลงไปที่เท้าของเขาอ๋อตรงนั้นเขาทาเล็บสีแดงโอ้เขาติดจริงๆนะ
มันเข้านะนั่นน่ะ ค่ะ
เห็นไหมน่ะเล็บนิ้วเท้าน่ะตอนแรกนึกว่าเลือด
ผมไม่ใช่เลือดเหรอ
เล็บสีแดงเขาทาเล็บสีแดง
ครับ
ส่วนบริเวณไอ้โคนขาที่มันใกล้กับน้องชายเนี่ยก็เป็นรอยถลอกนิดๆหนึ่งเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมปรากฏว่ามีบรรดาเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการแฟนคลับก็ด้วยแหละไปคอมเมนต์นะฮะอย่างคุณเต้นันทศัยเนี่ยบอกว่าโหดมากครับไอ้น้องชาย น้องชายนี่คือหมายถึงตัวคุณแน็กหรือน้องชายคุณแน็กฮะ
หมายถึงคุณแน็กแหละ
อ๋อเหรอที่บอกว่าโหดนะ
ค่ะ
ส่วนคุณแจ็คแบล็กแจ็คบอกว่า take care นะน้องเป็นห่วงอ่ะเพราะว่าไอ้ที่งับไปเนี่ยไม่รู้โดนหรือเปล่านะครับส่วนแฟนคลับบอกว่าตรงนิ้วเท้าตอนแรกตกใจนึกว่าเลือดเห็นเป็นสีแดงๆอ๋อที่แท้ไม่ใช่ฮะ
ทาเล็บ แต่อันนี้เลือดจริงเนาะ
ไอ้ตรงโคนขาที่โดนกัดเนี่ยเลือดจริง หรือบางทีก็บอกว่ามันหาไก่งวงหรือเปล่าเพราะว่าคุณแน็กเขาบอกว่าของเขาเนี่ยใหญ่เหมือนไก่งวง <laughs> นี่แหละครับคุณผู้ชมบางคนบอกว่าตลกได้ต้องไปหาหมอนะเพราะว่าปากของงูเนี่ยมันมีเชื้อแบคทีเรียเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับคุณผู้ชมคุณแน็กบอกว่าให้อาหารน้องกินก็เป็นไก่แล้วตามปกติเนี่ยต้องให้น้องเนี่ยรัดขาเอาไว้ด้วยเพราะว่าน้องจะได้เข้าใจว่าไอ้ไก่ที่กินเนี่ยมันยังเป็นอยู่ครับแล้วช่วงจังหวะนั้นฝนตกก็เลยลากน้องเข้าบ้านปรากฏไก่หลุดออกจากปาก
อ๋อเหรอ อ่า
อืม
แล้วจังหวะนั้นพอไก่หลุดจากปากปุ๊บก็คงเข้าใจว่าไอ้น้องชายของคุณแน็กเนี่ยมันเหมือนมันคือไก่งวงเลยงับเข้าไปเต็มๆแต่บังเอิญมันเฉียดไปนิดเดียวไปโดนตรงโคนขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับเป็นรอยเขี้ยวนิดนึงเพราะกัดผ่านกางเกงไง
แล้วเขาปล่อยสัตว์เลี้ยงของเขาอย่างนี้เลยที่บ้านเหรอ
เขาเลี้ยงแบบนี้อุ้มไปอุ้มมา
เขารักของเขาอ่ะ
ไอตัวที่วันนั้นมีมิวสิกวิดีโอก็เดินไปเดินมา
ใช
ใช่โหมั่นกัดจริงจังอุ้ยถ้าเป็นเรา
โอ้เหรอฮะ
สู้
เราช็อกแล้วนะเนี่ยโดนกัดขนาดเนี้ย
<laughs>